สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เช่นเคยครับพี่น้องเนาะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกสิบแปด ครับ หลายท่านก็รอคอยครับผมแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์คงโคราชครับผมครับในคอมเมนต์แน่โทรมาแน่ครับพี่น้องเนาะครับหมู่บ้านเก่ามาเชียร์ก็โทรไปครับผมปูกับบ่ได้รับสายครับผมครับมื้อนี้ก็เลยจะโทร หาปูอีกเด้อครับพี่น้องเพราะว่า จ่อแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขของปูว่าจะเป็น เลขวิ่งบนครับพี่น้องสองตัวสามตัวหรือว่าเลขวิ่งล่างครับผมของปูหรือพระอาจารย์คงโคราชเด้อครับผมเอาครับพี่น้องไปรับชมมาพร้อมกันก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู ก็มาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปูเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับก็มาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพระอาจารย์คงโคราช สอง พฤษภาคม หกสิบแปด กันเลยครับ ปูครับก็มาเชียร์
เออ
ก็มาเชียร์การนมัสการครับ
เออ
อ่ะ
พระไม่ใช่พระเนาะ
เอา คุณคุณแม่
เออ
อันปูอยู่ปะครับผม
อยู่มหาราช
อยู่มหาราช
เออ พูดไม่ได้เนาะ
มหาราชนี่คือ
โรงพยาบาลมหาราช
เอา เอาแม่น อันนี้เบอร์ปูดิครับผมนี่
เออเออ
เบอร์ปู
เออ
อ่าพระอาจารย์ ก็มาเชื่อใส่ว่าพระอาจารย์คงโคราชนะแม่
เออ
แม่นคือได้มาอันเอาโทรศัพท์น้ำเพิ่นครับผม
พูดฟ้าภาษาไม่ได้ว่าพูดไม่ได้
เอาเพิ่นเป็นหยังแม่
เป็นโรคเป็นโรคหลายโรค
อืม
โอ้
เออ
แม่สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีลูก
ครับ
แม่แม่แม่เป็นอันอันญาติของปู่บ่ค่ะแม่
เออเป็นพี่สาว
โอ้เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวปู
อืม
เอาปู่คือดีๆอยู่แม่ที่อยู่กับน้ำเชี่ย
อืม
เป็นเป็นไอ้จักมือแล้วค่ะ
เป็นไงอาทิตย์กลัวอ่ะ
เดี๋ยวนี้บอกว่าไรเลยบ่ค่ะแม่
พูดไม่ได้
โอ้ย
พูดบ่ได้ตอนแรกที่ว่าเพิ่นเป็นคือว่าเกี่ยวกับปอดบ่
เอาตอน
เป็นเป็นโรคปอดถุงถุงลมโป่งพองเนี่ยก็เบาหวานไขมันไอชลปีไป
อืม
รอบนี้หนักได้ดินี่แม่คันว่าเว้าบ่ได้นี่
เออเราไม่ได้หรอก
เพราะว่าน้ำเชี่ยเคยเห็นปู่เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ว่า บ่เป็นหยังแล้วบ่เป็นหยังแล้วนอนประมาณเดือนหนึ่งก็มีแม่แม่
อืม อืมอืม
โอ้
อ๋อ
ไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนี่มันจะวันที่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้หลังหวยออกเลย
หลังเลขออกอืมหมู่บ้านก็โทรไปหลายมืออยู่แม่ก็โทรไปเรื่อยอยู่บ่บ่บ่มีคนรับก็วานปู่ติดธุระอันหยังครับ
เออ เออเออติดละติดละ
อืม ก็ยังไข้อยู่ดิเพราะว่าเพิ่นเอาโทรศัพท์ไว้นะแม่พี่สาวปู่ค่ะ
เออเออ
โอ้
คิดว่าหนักอยู่บ่แม่งวดเอ้ยไอ้เที่ยวนี่
เที่ยว
นัด
โอ้ย
เขา เขาหงไอ้ฉุกเฉินที่เขา ไม่มีใครมีคนเขา
เอาแม่น
โอ้
วันที่สิบเจ็ดที่เพิ่นเป็นนี่อาการเป็นจังไดแม่
อาการ หนักหนักเนื้อเนื้อตัวมันเขียวหมด
โอ้
เอ้าเพิ่นนั่นเพิ่นหมดสติบ่คือจังไดครับ
พูดไม่ได้หรอก
โอ้ไม่มีเบ้ไผเห็นบ่แม่ตอนนั้นมีคน
ก่อนก่อนจะไปโรงพยาบาลค่ะแม่
ก่อนที่ไปโรงพยาบาลไหมแม่
ก็มีคนเอาไปหาหมอ
อืม
โอ้อยู่วัดหรือว่าเพิ่นมาเล่นน้ำแม่
เออไม่ได้มาเล่นดอก อยู่วัดนั่นแหละ
ครับ
เพิ่นอยู่วัดเพิ่นเลยไปเอ่อก็คนเด็กวัดนี่ล่ะอาจจะไปบอกแม่ใหญ่ก็ได้
เออเออเออเดี๋ยววัดโทรมาหาเดี๋ยววัดเดี๋ยววัดเอาไปส่ง
อืม
แล้วก็ ก็บอกว่าได้เลยที่แม่
เออว่าไม่ได้หลายวันแล้ว
โอ้ปู่แม่ไปจังไดเนาะบัด
โอ้อยู่ มหาราชติอำเภอโรงพยาบาล
หาหลาด
ให้คืนให้เศร้าคือเก่าเด้อปู่เคยเคยเป็น เคยเป็นหนักๆน้ำเสียก็รู้เพราะว่าติดต่อกับปู่แม่แม่ ก็กลับขึ้นมาคือเก่าดิแม่
อืม
รอบนี้ก็ขอให้กลับขึ้นมาคือเก่าเนาะแม่เนาะ
เออเออ
โอ้ยปู่
อืม ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด อาทิตย์กว่าวะ
ดีดีขึ้นแน่ว่าแม่ตั้งแต่พุ่นมานี่
แม่ได้ยินข่าวเพิ่นไปค่ะ
โทรโทรกลับไปทุกวันแล้วก็ไปเยี่ยมหลายวันไปเยี่ยมทีหนึ่ง
อ๋อเขาเขาบ่ให้เข้าไป
บ่ให้เขาบ่แม่
อืม ฮะ
เขาบ่ให้เขาไปเตียงเลยบ่ เขาไปได้บ่
เว้นก็เที่ยงก็ให้เยี่ยม
อ๋อเขาไปได้อยู่
เดี๋ยวเราก็เยี่ยมบ่ายบ่ายบ่ายสองโมงก็ต้องออก
โรงพยาบาลใหญ่ของของโคราช
หายแล้ว
มหาราชครับ
เออเออ
โรงพยาบาลใหญ่ ครับ
โอ้อยู่อยู่ในตัวโคราชเลย
แม่นคล้ายๆกับโรงพยาบาลศูนย์อุดรนั่นสินะเป็นโรงพยาบาลใหญ่ของประจำจังหวัด
อืม
อืม
อันบ่บ่มีความรู้สึกเลยบ่แม่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยไม่ดูซึกดอก พูดไม่ได้ดอก
แม่เฮาเฮา เฮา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 จับเบิ่งนี่ เออน้อบ่มีตอบเฮาเลยบ่แม่
ฮะ
โอ้
เฉยปะ
เสยเลย
เฉย
อืมปู่อายุเท่าไดแล้วแม่
ฮะ
ปู่เพิ่น
หกสิบสาม
หกสิบสาม
ต้องดูต้องได้ดู
อืมหกสิบสามปีแล้ว
ครับ อืมเพิ่นก็บ่
สามหกสี่
อ่า
สีสีขานน่ะ
ปีขาน
ครับผม
อันนี้พี่สาวปูพี่สาวปูนี่เท่าไหร่หรอแม่
หกแปด
อีแม่หกสิบแปด
โอ้
ค่ะ
พี่สาวใหญ่บ่แม่
ใหญ่
ครับผม <laughs> พี่สาวใหญ่ก็เพราะว่าห่างกันห่างจากเพิ่นห้าปีพุ่นเด้
ยาย
อืมอืม
ครับ โอ้เก่ามาเชียร์โทรไปก็เอ้าคือเป็นเสียงผู้หญิงรับเนาะ <laughs> บัดนี้
อืม
ครับ
พี่สาวใหญ่
ครับ
ลองสบายดู
อันใดก็ค่ะแม่
ดูว่าเป็นไหมมันจะจะรอดไหม
รอดรอดรอด
รอดที่ดอกแม่
จังไดก็รอดเพิ่นเป็นหลายรอบแล้วแม่เพิ่นก็ขึ้นคือเก่า
ครับ
หลายรอบได้รอบรอบที่ก่อนมันไม่นักถึงนี่เด้
โอ้รอบนี้นะ
รอบนี้มันนักเด้
ปีกายให้ปีใดเนาะ
ปีปี ปีปีที่แล้วบ่ฮึบ่แม่นบ่แม่นปีก่อนๆพุ่นเนาะแม่เนาะเพิ่นเป็น
ก่อนนู่นน่ะ
อืม
พศหกสิบเท่าไรหกสิบสามหกสิบสี่
น่าจะหกสิบสี่
หกสี่เลย
อืม
ครับ ก็ขึ้น
พศหกสี่ ที่ป่วยนักไง
โอ้ยจะเป็นจังไดเนาะปู่ก็เลย
ครับ เอา
นี่มันนี่มันนัก
ครับ
มื้อนั้นยังเว้ากันดีๆอยู่ดิแม่
อืมอืม
แม่แม่เบอร์ลูกไว้ในเด้อนี่คือว่าขึ้นอยู่ ขึ้นเบอร์ขึ้น
อืมอืมอืมเดี๋ยวคืน
ขึ้นเบอร์ แม่เบอร์ลูกไว้แน่ติดต่อกันนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เพิ่นสิว่าไผอีกแล้วเนี่ย
ครับ
เออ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 
<laughs> พิมพ์ไว้ในเด้อแม่ให้หลานพิมพ์ให้นะ ครับน้ำเชี่ยก็ได้
อืม
ลูกศิษย์ปู่ก็ได้แม่
ลูกศิษย์ศิษย์ปู่ก็ได้
อืม
ค่ะ
ครับ ก็
โอ้ยช่วงไอ้เศร้า
โทษอัน เอาแนวทางกับปู่ตลอดแล้วแม่พอดี อัน เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหา
ปู่เพิ่นบอกเลขแม่แม่
แม่นเพิ่นให้แนวทาง
อืม
อยู่กับหนูมาตั้งโดนแล้วดิแม่หลายปีแล้วหาหกปีพุ่นน่ะ
อืม
ก็เลยรู้จักกันกับปู่ค่ะ
เออ
เอาปู่ก็สิ
จังใดก็ให้ปู่ช่วงเศร้า
คอยช่วงเช้าครับ
ขึ้นมาคือเก่า
แม่น
คันเป็นจังใดน้ำเสียสิโทรไปถามแม่รับสายในเด้อแม่
เออเออเดี๋ยวแม่จะดับสายทุกเออแค่นี้แหละ
จ้า
ครับแม่ขอบพระคุณครับแม่
จ้า
เออเออเออ
ครับสวัสดีครับ
เออเออหวัดดีจ้ะ
ครับ
โอ้เฒ่าคือเป็นจังซั่น
อืม ก็ยังว่าอยู่ปูบ่รับสายจักเที่ย
ยุกยุกอยู่ไกลบ่เฒ่า
ฮะ
อยู่อยู่ไกลบ่หม้องที่ว่าอั่น
ก็ตัวจังจังหวัดโคราชนะก็ประมาณ
โอ้เขาทางในเลย
แม่นก็อยู่ก็ที่เฮาเคยไป ในตัวเมือง ที่มียาโมในตัวเมืองเลย ประมาณสามร้อยโลเลยนะ
ก็อยากไปอยู่เดะ
เลยขอนแก่นไป
เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นอยู่นำเราโดนมากเลยอะ ก็อยากไปเยี่ยมอยู่
เดี๋ยวไปเยี่ยมอยู่แล้วก็ คืออยากให้เพิ่นฟื้นมาเนาะเพิ่นเลยตอนนี้เพิ่น บ่บ่ได้สติอยู่ครับผม
โอ้เที่ยวนี้หนักคันว่าจั่งซั้นหนักค่ะท่านผู้ชม
ฟื้นมาไปเห็นกันกับใครอยู่ บ่รู้ว่าคุณหมอเพิ่นจะ เพิ่นให้เขาตลอดเนาะแต่ว่าเป็นเวลาครับ
อืม แต่ว่าถ้า เอฟ ซี เพิ่น คันคันน้ำเชียสิไปกับเก่ามาเชียก็ไปได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าถ้า เอฟ ซี เพิ่นนั่น แบบว่าอยากอยากเยี่ยม
อายุแถวนั้นนี่จังได
บ่แม่นแบบว่าน้ำใจปุอัน เอฟ ซี เห็นไหม
อ๋อครับ
ก็ก็ติดต่อเก่ามาเชียร์มาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ แอดไลน์มาถามข่าวข่าวปูใดก็มาเชื่อกับเพิ่งจะรู้พร้อมๆกับพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยนะครับผมเพราะว่า ปกติปูก็จะโทรมาเนี่ยหรือว่าโทรไปก็รับสาย
อืม
สองสามมื้อนี่คือโทรบ่รับสายครับผมมื้อวานก็โทรมื้อก่อนก็โทรครับเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ขอมาหลายอยู่ครับผมสำหรับแนวทางของปูก็เพิ่งมารู้นำกันนี่ครับผมว่า ปูเขาโรงพยาบาล
เพิ่นยังดีๆอยู่เดะเฒ่า
นั่นแล้ว
ยังดีๆเว้ากันอยู่ไล่มามาบอกเด็กนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมให้ให้คือจัง เอฟ ซี คือจัง สุภาษิตเพิ่นว่าเนาะ ให้นอนตื่นขึ้นกันจังค่อยว่าแม่น
ตื่นเช้ากันมาจังรู้จังว่ายั่งอ่ะเนาะ
ข่อย แม่นอยู่ มื้อต่อมื้อ
แม่น ทุกอย่าง
มันตาย้านเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปไหวมาครับพี่น้อง แต่ว่าก็ขอให้ปูหายนะครับผมให้เพิ่นดีขึ้น
โอ้ย
ฟื้นขึ้นมาครับ เอาคลิปนี้ผมมีตัวเลขแล้วครับผมเพราะว่าก็มาเชื่อกัน
ตกใจเนาะ
ตกใจแล้วก็
แล้วก็เฮาก็ควรจะอัดให้ เอฟ ซี ฟังพร้อมเพราะว่าเพิ่นถามคือคือคือว่าตามเพิ่น
แม่นให้พี่น้องเข้าใจ ครับ
จังซี้
ได้คุยกับพี่สาวปูแล้วครับผม
อืม
ครับ เอา สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมถ้าเนาะเดินน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยกับ
อืม คันไปน้ำเสียสิก็เดินทางไปค่ะถ้า
ที่หา ครับ
เอฟ ซี เพิ่นเอ่อ สิร่วมทำบุญกับปู่
แม่น
ค่ะเยี่ยมนะไปเยี่ยม
ครับผมไปเยี่ยม
ค่ะ เพิ่นก็เป็นแฟนคลับของปู่เนาะ
ครับ สามารถติดต่อเก่ามาเชียร์ได้ครับพี่น้องกับน้ำเชียร์
ค่ะ
เบอร์ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับผมศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับพี่น้องเนาะ เอาถ่ายคลิปนี้ก็จึงได้ก็ขอ ภาวนาให้ปูหายครับผม
เศร้าแล้วให้ปู่เศร้าให้เพิ่นกลับขึ้นมาคือเก่า
เศร้าสวงเศร้าขึ้นมา ครับ แล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมบ่ว่าจะเป็นเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์หรือพี่น้องที่ครับผม
เนาะโอ้
ครับรักษาสุขภาพไว้ครับพี่น้องเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็มีโชคมีลาภไปน้ำกันครับผมสู่กันต่อครับพี่น้องสองพฤษภาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ